อนุบาลหนึ่งค่ะเชิญเข้าแถวนะคนไหนที่มีชื่อมหาเมติกน้องยายไหมค่ะน้องณดลค่ะน้องไอเดียค่ะ น้องมาตินค่ะน้องระดาค่ะอะไรค่ะลูก นี่คือแนนระบายสีนะลูกนะตามมาเลยค่ะตามมาเลย อนุบาลสองฟังชื่อแม่ติ๊กนะ อนุบาลสองค่ะน้องไอรีนมาค่ะอิ่มใจค่ะน้องน้ำหนึ่งค่ะน้องมาต้าค่ะน้องฟ้าใสค่ะมาแม่ติ๊กลูก อนุบาลหนึ่งค่ะฟังอีกรอบหนึ่งนะคะน้องยายไหมน้องตาโดนน้องไอเดียน้องมาตินน้องนาดาค่ะ อนุบาลสองฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะน้องไอรีนน้องอิ่มใจน้องน้ำหนึ่งน้องฟ้าใสน้องมาต้าหาแม่ติ๊กค่ะ ฟ้าใสมาค่ะ teacher ฟ้าใสค่ะ อนุบาลสามค่ะน้องกายน้องปุยฝ้ายค่ะน้องน้ำมนต์ค่ะน้องน้ำแข็งค่ะ น้องตังค่ะน้องตังด้วยค่ะฟ้าใสมาเลยค่ะ นี่คือนะลูกนะเป็นนักเรียนที่ร่วมกันนะคะได้โชว์ความสามารถในการระบายสีอย่างสวยงามนะคะ รอสักครู่นะคะรอสักครู่ค่ะนี่คือระดับอนุบาลหนึ่งนะคะอนุบาลสองรอสักครู่จ้า นี่คือได้รางวัลนะลูกนะใบเกียรติบัตรการระบายสี ภาพวันลอยกระทงค่ะ ลำดับที่หนึ่งเลยค่ะเด็กหญิงชาลิสายี่เสงค่ะน้องยายไหมค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ดังๆเลยค่ะดังๆดังๆเยี่ยมเลยเยี่ยมมากนะคะ ลำดับที่สองค่ะเด็กชายนภัสศรีกุลาน้องณดลค่ะน้องณดลค่ะขออภัยค่ะน้องณดลค่ะ อันดับที่สามค่ะเด็กหญิงปุณณดา อินแก้วค่ะน้องไอเดียค่ะสวยมากเลยค่ะ วันนี้เข้าชิงประกวดที่ดานน้อยนพมาศของแม่ติ๊กด้วยนะนะคะ เข้าชิงเลยค่ะที่ดานนพมาศนะคะ อันดับที่สี่ค่ะเด็กชายพงษ์พิสิทธิ์พงศรีลาน้องมาตินค่ะ โอ้โห เอฟ ซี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  ดังมากๆเลยนะคะ และอันดับห้าค่ะเด็กหญิงภัทรธิดาพรสิงห์ค่ะน้องนักดาวค่ะ ปรบมือดังๆเยี่ยมมากๆค่ะ ยินดีด้วยค่ะคนเก่งในการระบายสีนะคะขอถ่ายเก็บรูปค่ะเก็บรูปค่ะเก็บภาพไว้ค่ะ นี่คือ นี่คือรางวัลระบายสียอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะห้าคนนะคะอนุบาลสองเชิญค่ะ ต่อไปเป็น ระดับอนุบาลสองค่ะ อนุบาลสองพร้อมไหมคะรับรางวัลเหมือนกันลูกรับเกียรติบัตรเช่นกันค่ะ อันดับที่หนึ่งเลยค่ะชนะเลิศเลยนะคะเด็กหญิงปุญชลัตน์ศิริยะวัชรภักดีน้องไอรินค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ วันนี้ขอเข้าประกวด ที่ดานพมาศด้วยนะคะน้องไอรินเราค่ะอันดับสองค่ะเด็กหญิงการจีมาสิงห์ทองดาน้องยิ้มใจค่ะ อันดับที่สามค่ะเด็กหญิงสุนัขาเมฆขยายน้องน้ำหนึ่งค่ะ ยินดีด้วยเลยนะคะ อันดับที่สี่ค่ะเด็กชายนภัสแว่นดีน้องมาต้าค่ะ และลำดับที่ห้าค่ะเด็กหญิงโชติรสสิ สิริพันลบน้องฟ้าใสค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีด้วยค่ะระบายสีสวยมากเป็นพิเศษเลยค่ะน่ารักมากๆและสุดท้ายค่ะมาพี่ใหญ่ของเราค่ะ ระดับอนุบาลสามค่ะ รอสักครู่นะคะเก็บภาพนิดนึงค่ะ อนุบาลสามเชิญค่ะ รอสักครู่นะคะ พี่ใหญ่ของเราระบายสีสวยมากๆเลยค่ะ ค่ะเด็กชายจิรัตน์คุณปกน้องกายค่ะ เอาเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ อันดับสองค่ะเด็กหญิงกัญจนาพรเกศละครน้องปุยฝ้ายค่ะ อันดับที่สามค่ะเด็กหญิงณัฐนิชาสุวรรณโชติน้องน้ำมนต์ค่ะ ลำดับที่สี่ค่ะ เด็กหญิงกิติการดีโสภามาน้องน้ำแข็งค่ะ ได้ค่ะเด็กหญิงลัคนาสังฆวนาน้องตังตังค่ะ และปิดท้ายด้วยผู้เชิญรางวัลค่ะของเราค่ะเด็กหญิงกิติการดีโสภามาน้องน้ำแข็งของเรานี่เองค่ะ ได้ค่ะ เด็กหญิงกิติการดีโสมาภามาค่ะน้องน้ำแข็งค่ะนี่คือรางวัลระบายสีภาพ วันลอยกระทงระดับอนุบาลสามของเราค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยจ้ะเชิญเลยค่ะ เด็กๆจ๋า พร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะเข้าสู่บรรยากาศ การประกวดธิดานพมาศพร้อมหรือไม่